เล็กไปก่อนนะครับนำร่องไปก่อนนะ โดนแล้วครับ มาแล้วครับ GT ครับ โอ้ไม่โดนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไล่กัดครับ โอ้โหตามมาถึงนี่เลยครับ กัดไหมนะครับไม่กัดครับตามมาถึงนี่เลยครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pitsanu คนติดเบ็ดนะครับ แล้วทริปนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่หน้าทะเลนะครับ เป็นทะเลในค่ายทหารนะครับก็เป็นจุดที่ลงเรือที่ใกล้บ้านผมที่สุดแล้วครับ แล้วก็หลังจากที่ไม่ได้ออกทริปกันนานนะครับ นี่ก็เป็นทริปแรกนะครับเหมือนเป็นการมาเช็คหมายนะครับ ดูคลื่นลมครับตอนนี้เงียบมากครับ หลังจากที่พายุเข้ามานมนานครับ นี่ผมก็เพิ่งจะเหมาะเจาะเพิ่งจะได้ว่างนะครับไปครับ แล้วตอนนี้ผมก็ เซตอุปกรณ์เตรียมอุปกรณ์ เรียบร้อยก่อนที่จะเอาเรือลงทะเลนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนครับเดี๋ยวเวลาลากเรือลงทะเลจะได้ไม่ต้องไปเตรียมตอนอยู่ในน้ำครับมันจะยุ่งยากและลำบากกว่านะครับ ของช่องเก็บสัมภาระครับอันนี้ครับ ยางอุดรูน้ำครับไม่ให้น้ำเข้าครับ gripper ครับ คีมครับ แล้วก็สายของปลานะครับเหยื่ออยู่นี่แล้วนะครับ ก็โอเคครับก็เรียบร้อยดีครับ ลง เอาคายักลงทะเลกันครับ แล้วก็ วันนี้ลมค่อนข้างจะตึงเล็กน้อยนะครับก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่น้ำก็ถือว่าใช้ได้ครับสีไม่ขุ่นมากแล้วนะครับ กับนี่นะครับคายัก moken 12.5 นะครับโอเคครับเดี๋ยวตามไป หาปลาล่าเหยื่อกับผมเลยครับความตั้งใจตอนนี้ก็ GT บนคายักครับจะสำเร็จหรือเปล่านะครับติดตามชมกันด้วยนะครับผม ไปลงทะเลกันครับ โอเคครับ หมายก็ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ เพราะว่าหมายใกล้ๆบ้านนี้ แหลมไอแนวปะการังก็อยู่ใกล้เหมือนกันครับพายไปแค่200-300 เมตรนี่ก็เจอแนวแล้วนะครับ เจอแนวปะการังนะครับแต่เจอปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็คอยติดตามกันดู อันนี้ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดเล็กอันนี้ชุดเล็กนะครับเดี๋ยวผมใช้ ชุดเล็กตีก่อนดีกว่านะครับ ชุดใหญ่วางไว้ที่หัวเรือก่อน ชุดเล็กปิดเบรกแน่นๆ โอเคครับ ชุดเล็กไปก่อนนะครับนำร่องไปก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ด้านซ้ายมือผมนี่จะเป็นแนว กำลังสูงนะครับ ยอดสูงหน่อยครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ กิน popper จิ๋วนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ popper จิ๋วครับ popper ตัวนี้6 เซนนะครับกับกระมงไซส์ฝ่ามือนะครับ ถือว่า ผ่านเลยครับโอเคครับ พอไปครับ จะมีตัวหรือเปล่านะครับ โอ้มีนะครับท่านผู้ชมโดนครับตบครับ ตบครับไม่โดนครับ โอ้ยตบครับไม่โดนครับ นู่โดนครับท่านผู้ชมครับมงทั้งนั้นเลยครับ โอ้โหตบไม่โดนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหตื่นซะแล้วครับ ลองดูรอบนอกดูครับ โอ้เสียดายครับอยู่เป็นฝูงครับ ไล่กัดไม่โดนครับตบเหยื่อไม่โดนครับได้ไปตัวเดียวเองครับฝูงเมื่อกี้ครับ เสียดายมากครับ ลองดูใหม่นะครับ เรือผ่านมาด้วยครับเมื่อกี้เรือเราลอยผ่านกองมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าลอยผ่านกองมาปลาจะตื่นไหมนะครับ ลองดูใหม่ครับ โอ้ปลาน่าจะตื่นมาแล้วครับ มงจิ๋วครับมงจิ๋ว โอเคครับยอดนี้หายแล้วครับเดี๋ยวไปยอดใหม่ เมื่อกี้ตอนตั้งกล้องไม่โดนนะครับอันนี้โดนแล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เข้ากองหรือเปล่าครับ โดนของใหญ่เขาแล้วครับท่านผู้ชมครับ โดนของใหญ่แล้วไหมครับ โอ้ยใช้ได้เลยครับเรียบร้อยครับ นี่นะครับโดนมงครับ ไซบะเจ้าเลยครับ ไซไม่ใหญ่ครับแต่อุปกรณ์มัน อันนี้ครับโอ้ อุปกรณ์เล็กครับผม สายหน้าก็20 30เองครับ25 30เองครับ ถึงว่าล่อนดีครับติดข้างครับผม GT ครับ มาแล้วครับ แค่ช่วงเวลาแป๊บๆหัวตัวที่สองมันแล้ว หากันต่อ เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็ตีป๊อปนะครับ เสียดครับ ได้ลูกปลาเสียดมาตัวนึงครับ แต่ก็โดนไอ้สากใหญ่นะครับ เมื่อกี้ครับโอ้โหเสียดาย สวนหางครับ แต่ย้ำไปแค่หางนิดเดียวครับ ลูกเสียดครับ ประมาณสัก 3-4 ขีดครับ 3 ขีดได้นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ แต่ก็โดนสากใหญ่เมื่อกี้ครับ แต่ตามหาตัวไม่เจอทีครับ ไม่รู้จะกัดซ้ำให้ไหมครับ แล้วก็เจอมงไป 2-3 ตัวครับ เดี๋ยวลองหาฝูงใหม่ครับ ตอนนี้ฝูงแตกไปแล้วครับ เพราะว่าผมทำเหยื่อขาดไปตัวนึงครับ เงียบเลยครับ เดี๋ยวลองย้ายไปเรื่อยๆ ตอนนี้หามงก่อนครับ โอ้โห โดนไม่โดนครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไล่กัดครับ โอ้โหตามมาถึงนี่เลยครับ กัดไหมนะครับ ไม่กัดครับ ตามมาถึงนี่เลยครับ ตามส่งมาถึงข้างเรือเลย เห็นเรือก็คงจะตกใจครับ เงียบ
ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็คงลากันไปที่ภาพนิ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับ Pitsanu คนติดเบ็ดครับผม